ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา เจ็บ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 โอเคสวยซ้ายตัวซ้ายตัวซ้ายตัว
ไหนวะ
โอเคหลังมึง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  ก็ยังอยู่หุ้ยมีคน
แล้วเป็นใคร มึงเป็นใคร
เอามันดิ
เออเอาดิ
เจ็บมากข้างใน โดนเลย ที่มีใคร เออ ล่วงหนึ่ง
จะลงอีกหนึ่ง
โอ้โหเฮียแม่งรู้มากจังวะจังหวะแม่งโต๊ะโต๊ะข้างนอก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 มาแล้วข้างนอกมีหลาดมีหลาด
ลงลงสองลงสอง กูสุ่มกูหมดว่ะไอสัตว์
อืมแม่งเป๊ะมาก
สุ่มกูหมดอ่ะ
ไอ้นี่แม่งโคตรโคตรจังหวะดี
อ๋ออีกตีนึงมาปีนี้แม่งเลยเฮีย
ใช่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  ไปนู่นแล้วนะไปหนีไปนู่นละ เชี่ยเอ้ย ไอ้มิลาดคนนี้แม่งอ่านอ่านจังหวะแม็กเติมแม่งอ่านจังหวะโคตรดีเลย มานะมานะมานะ
เห็นใครจ๊ะ
อยู่กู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 ข้างบน
ก็กูกระสุนหมดไอ้
<laughs>
อืม อืม
คนเติมอยู่ข้างหน้ามึง โอ้โหแปลงร่างไม่ทันเลยกู แม่งลูดหลังกูแบบเต็มข้อเลย อยู่นี่จ้า
โอ้ยไอสัตว์เดี๋ยวมึงเป็นใคร
อู้ อู้
ล่วงเฮ้ย
โอ้ยกูเพิ่งแปลงร่างมาเฮียเจอไอ้หุ่นไอ้หุ่นไอ้หุ่น เออ มันถอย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  มันดึงกันแล้วนะดึงกันแล้วนะ เพื่อนตามแล้วเพื่อนตามแล้วตามเลยตามเลยตามเลยมันเติมอยู่มันเติมอยู่ สวย
ไอเฮีย reload
เอาเพื่อนเอามาเอามัน ขึ้นบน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  อุ้ยโดนระเบิด
เฮ้ยไอเฮียเข้าดิ
โดนไปห้าสิบโดนไปห้าสิบเก้าเพื่อนไม่มาเพื่อนไม่ตามตัวเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่ตามเพื่อนไม่ตาม
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนไม่เข้าเพื่อนไม่เข้า อุ้ยแปดหกเข้าหู เฮ้ยใครอะ มีคนยิงข้างหลังเพื่อนมึงไม่เห็นหรอมีคนยิงดีคอยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เออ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 ล้มแล้วหนึ่งตัว
ไม่ใช่ไอ้ไอ้เหี้ยชาวเน็ตมันไม่เห็น
ล้มสองล้มสองเหลือตัวเดียว
หลังมีคนยิงดีคอยกูเติมนะกูเติมนะกูเติมนะ เพื่อนโดนละ ตามกูหน่อยตามกูหน่อยตัวเดียวเนี่ย อยู่กับกูตัวเดียวเนี่ย นี่ไงแล้วอุ้ยฮ่า
แม่งเอ้ย
เพื่อนแม่งมีคนยิงดีคอยข้างหลังมันไม่หันไปมอง
อ๋อ พอแตกตัวหนึ่งจะตายโดนโดนโดนจะจะล้มแล้วมั้งน่ะไม่ล้มว่ะ
โดนเลย โดนเลย นี่ไง
ข้างในข้างใน
คนขโมยของ
หกสาม
เอาเลย มันออกมาแล้วข้างหลังออกมาแล้ว
เจ็ดสิบ จะล่วงตัวหนึ่งตรงนู้น
กี่ตัววะกี่ตัววะ
กูเห็นตัวเดียวโอ้กูโดน
ไอ้เหี้ยไม่โดนสักนัดกูอะไรของกูวะ
เออสวยข้างบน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 
โอ้ยเหี้ยมันไถกูมันไถกูหลัง
หมด
สวย ไอสัตว์แม่งไถแตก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 
ไอ้เหี้ยไม่โดน
โอ้ยเหี้ยพีคีเปอร์หน้ากูเลย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เออสวย
สวย
ดึงหน่อย เหี้ยแม่งลิกล็อกชิบหาย
โอ้ไม่ได้ว่ะ
ต้องอยู่อะ อยู่ไปก่อนต้นไม้ต้นมงต้นไม้นี่อยู่ไปก่อน
ล่วงล่วงล่วงโอเคสวยสัตว์
สวย
ล่วง
เออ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 
ล่วงสอง
โอ้ย อือจุก โอ้ยตดกูโอ้ย แม่งเอ้ยกูกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่เหลี่ยมนี้ ใกล้กูเลยใกล้กูมีใกล้กูมี มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยปะ มาแล้วโอ้ยโอ้โหสักการไอ้เหี้ย เออ มากูหน่อย
หลัง
เอ้าเอ้าโอ้ยใครระเบิดใครอีกเนี่ยโอ้ยตายหมดไอ้เหี้ย
เอาข้างบน ไอ้สัตว์
เพื่อนอยู่ข้างนอกด้วย
ปิดประตูไว้อ่ะมึงปิดประตูไว้มันก็เข้ามาดิวะ
เพื่อนอยู่ข้างนอกนะ เฮ้ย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 มันอยากจะเข้าโอ้โหมันอยากจะบดมึงแบบ มันอยากจะบดมึงเลยอ่ะเมื่อกี้ Another squad อย่างนั้น
เฮ้ยมันโดดขึ้นมาไอ้เหี้ย ออกไม่ได้ละสิ
จะเจ็บแล้วจะหลดแล้ว มึงมันบ้าเลือดเกินไปแล้ว มีคนอยู่ขวาเต็มไปหมดเลย
ร่วง
หน้าประตูเราเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ขึ้นมาแล้ว ดูนะ
ล้มหนึ่งข้างนอกนะ
สวยปะ
ขึ้นมาข้างบน
ล่วงสอง
ชูเพื่อนก่อน
ดึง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 
เพื่อนอยู่ไหนวะ
มึงมึงอะอยู่นี่อยู่นี่ ตายหาไปได้เฮีย กูไม่ให้ชุบ หมอมันอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยออกเลย เจ็บแล้ว
โมซอมบี้
เออสวยงาม
เฮ้ยมันมี jump pad วะ
มันจะไปหามันวะล่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยแปดเจ็ด จะลน
จริงไหมเนี่ยครับ
ขึ้นเลยมาแล้วต้นมา ล่วงหนึ่งแล้วมาเลยยัดมาเลย
สองสอง
ข้างบนไอ้เป๋เป๋แตกกูหน่อยเป๋ข้างบนเป๋ข้างบน
มึงเอามึงเอาชิวมาให้กูดิ
เออสุดยอด ดันเลย
ล้ม
สวย มาทางกูได้มาทางกูได้มาทางกูได้
เออกูมาทางนี้แหละ
เติมไม่เสร็จเติมไม่เสร็จ
เฮ้ยแล้วนี่ใคร
กูเติมอยู่
กูรู้กูรู้
ตัวดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
มันมันมันอยู่เยอะมากเลยว่ะข้างใน
โอ้ยเฮียเอ้ย ตัวที่สุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วข้างบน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 คนเดียว
คอแตก
ยูฮู
เออ
มันอยู่ไหนวะ
ข้างขวา
ขวามือข้างล่างกันแหละ
ล่วง
เม็ดอุกอุกเม็ดอุกอุก
สวย
หมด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 
อ้าวเฮียมึงเป็นใคร
โผล่ไปข้างหน้าเป็นไงวะ
เออมองไม่เห็น
กูก็งงตกใจ
ไม่โดนเลยเวน
ข้างๆกูตัวนึง ข้างๆกูตัวนึงข้างกูตัวนึง
คอแตกใช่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 
ต่อยแม่งก็ที เออสวยเพื่อน เจ็ดสิบ ร้อยสี่สิบ ดันเลย เดี๋ยวเข้ามานะ โอ้ยเฮ้ยเอ้ยแม่งล็อกกู
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ซ้ายมีอีกตัวหนึ่งว่ะ ไอ้ยิงอีกตัวหนึ่งเอาตัวขวาเลยเอาตัวขวาให้เต็มเลยเอาตัวขวาให้เต็มเลย โอเคมาแล้ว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 ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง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  ตัวเดียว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 ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น เดี๋ยวกูดูให้กูดูให้ อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้ นี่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  ฟันดับแล้ว
ไหนวะ
มันอยู่ข้างบนข้างบนไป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 ข้างบน ระวัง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 
กูไหลกูไหล
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปทันเพื่อนขึ้นไปทันเพื่อนขึ้นไปทันเพื่อน อ้าว
สวย
เออสวยงาม ไอสัตว์เลยกูดันเข้าไปขี้กูนึกว่ามันจะลงมาไม่ไม่ลงมาแล้วไม่มีตัวแอบอยู่ตรงเสาไฟดิยิงหูกู
ไอ้ตรงนี้ใช่ไหมมันมันหลบอยู่ดิ
เหี้ย แม่งหลบซ้ายอยู่ตัวหนึ่ง สวย